ว้ายไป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  เฮ้ยเดี๋ยวมันคอยบ่เบรกเนาะนี่เนาะ ได้ใจ อะไร จับมือ จับตะมือติเงินว่าให้ติ มันจิเจ้าคือไม่ยังบาทนี่ ลวงแถบุ จับตะมือมองนี่ว่าให้จับ
วาดผีห่วยผีบึงผีหนองตัวใดโดนใจมากเนาะนี่เนาะ
เอา บาด
ไม่หยัง
อู้มันพากันนอกเลขเปิดบานโมนอกตัวนี้ ตายต้องมาล่ำเลยล่ะ จุกเลย
จุกแค่หยัง
จุกว่าเบิกค่าตัวจะมาติดลบหรอ
เอาไปแค่หยัง
ซื้อเลขกันแล้ว
เอา ไปเสียอะไรไหมเนาะ
ซื้อแปดแปดเนาะ
ฮะ
ซื้อแปดแปด
มันออกตัวไหนบ้านี่
สามเก้าห้า สุยปิดอย่ามันถือนะวะ
ตัวไหนได้บ้านี่
หนีแล้วโตนลงไปนี่ แม่งมาถือเลขอยู่กินได้ง่อยได้ง่ายๆ
ยักว่าพี่เบียงเจ้าไหมไปอยู่ยังใส่สุดนี่อุ้ยว่าอยากไอ้ผู้อยากไอ้คนเดี๋ยวนี้ไหม
อันมันไม่ยืนนะตอนนี้แม่ป้าครับไปทานเนี่ย
ใส่ไหมป้า
นี่ไง
โอ้มาเบิ่งคนดังมาเบิ่งพี่องค์หญิง
สุยาตีกันแล้วตำรวจหลายอยู่นะ
มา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 
อันนี้ นี่อย่างเลย เป็นน้ำอย่างได้ไหม นี่อย่างประโยชน์
นะ โอ้ย ผีให้ผีหน้าผีบึงผีหนองตัวใดโดนใจให้ใส่มาก
ผีพึ่งผีหนองใส่หนู ชุดสไตล์ไม่ขนาดมาเล่นที่ตะเกียบนี่ยังเลี้ยวเล่นไม่นี่ชุดว่าจากไอเอาเงินถึงว่าหาตัว
เอาพวกเขาว่าเล่นน้ำไม้สันบัดที่นี่
มันสิเล่นแล้วไปจังไหนร้อยเจ็ดสิบกว่าอันหมดเลย อาจ้างกระจ้างโคตรจ้างพวกวันละสองกิโลห่างกัน อันผู้เล่นกันจะสิหายังมาเล่นไอ้เบื้องเลว สาวล่ำขึ้นมื่นตาขึ้นมิตรสีสะเกตสีสะเกตเลย
ผู้เบิ่งไม่ต้องผู้เก่าที่มาหยามมีแต่เอฟซีแฟนคลับเนี่ยแน่ที่นี่ดิ
เออ แล้วเบิ่งหน้าไทยศรีสะเกษจนว่าไปจื้อได้เบิ่นแล้วเนี่ย ขอบพระคุณพี่สาว ผู้เอาเงินมาให้กับผู้เก่าอยู่ไหม
แม่ ผู้ใด
พี่ดีเจสาวนำเยินไหม
ฮะ
เขาขอบคุณค่ะโอ้ยนี่แหละเขาจะฟัง ฟังล่ำ
โอ้ย ปากงานกูว่าปาก ยังดอกเว้ยสิวเต็มดากเว้ย
มาเป็นเสียว
ไม่ยังกันน่ะ
ไปใส่นี่
นี่กับนี่พูดจนเข่าฟ้าแล้วเว้ย
ไอ้เราเป้าว่าให้ผมมองดู
ทำไรแตกไม่แตกหากินพ่อมึง
มองแล้วไม่สมละ
เอาขอบคุณทุกแรงเชื่อเลย
เดี๋ยวป้าขอบคุณนะ
ไม่ยังอีก
ไอ้บอล นะ เอาเอาขอเสียงคนที่ถูกเลขหน่อย หมดเสียดอก อันตาห้องมันจะหลัก
เอาคนมาถือได้ปะเนี่ย
คนเอาขอเสียงคนที่ไม่ถูกหน่อย เยอะมากจิตใจเดียวกันเลย เลขหัวหมาเลขออกมาให้กูถูก
ก็มาซื้อกับมันถือกัน
ไปซื้อปั๊บ บัดเก้าบ่ซื้อตะเก้าห้า เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดไปซื้อพ่วงไปได้แล้วไหนกูเก้าหาจะบ่ซื้อแม่มัน
คือว่าซื้อสนะ
มันมีร่างสังหรณ์ว่ามันสิบ่ออกเลยว่ะ ทางใต้เลยนะ สามศูนย์อยู่ตัว
มันออกเมื่อไรเลย
อะไรก่อน ไปใส่ กลางคืนยี่สิบ ดากดำมันกับเขาก็หนาเจ้าอยู่ มันเงือแตก
อยากให้อยาก
เปิดออกมาไม่ได้กับของเจ้าของเขาซะเลย
อยากให้ขาวใสวะ
เออ
สบู่สมุนไพรอิงอ่อน
อีงอน
เออ
ใช้จริงขาวจริง
แมน
มันผลิตภัณฑ์ถูหนามันเป็นผลิตภัณฑ์ถูดา
ถูมัดโตครับผิวเนียนหน้าขาวใสมา สบู่สมุนไพรอิงอ่อน
ไปถูได้สองปีแล้วไม่เห็นดากของเขาเนี่ย
แมนแล้ว
หัวหน้ามาเรียงแนวเหรียญมึงดูตลกมาสั่ง
เออ
จมนี่ ดี
เออ
ผู้ใดบ่มีประสิทธิภาพตลกไล่ออกมาสั่ง
ห่วย
เฮ้ยข่อยกระบอกซุ่มที่งานตลกเลยเหรอ
เราประชุมมาอะไรเงี้ย
หัวหน้าผู้ใดจมรู้ก็จะไล่ออกเหมือนกัน
หนาวเหรอเจ้าหัวหน้าเห็นวะ
บ่หนาวแล้ว
นะ
หัวหน้าเมียแต่หัวหน้าผู้ใดจมรู้รู้นี่เตรียมโตเลย
นั่นแหละสะพอเราเสียวงสองนั่นพระเจ้าก็จังสี่ละ
เลยครับไปอยู่วงสอง อยู่นี่เขาบริหารเอาเราก่อนเนาะ โอ้โหเดี๋ยวเราซื้อเลยนะ
สะพอเราซักเมื่อพอเราสิหนีไปเห็นวงสองคนนั่น
ว่าให้เราไปรอคอย
ระบบเวทีเครื่องเสียงนี่อลังการงานสร้าง
คอยกระหักคนหนักของเขา
พี่น้องมีการมีงานติดต่อได้ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาเพชรอีกวงหนึ่ง
ศิลปินตัวเราแต่แน่ขึ้นมาเห็นว่าเขาวงสองมัด
เอาองค์หญิงองค์หญิงอยู่วงหนึ่ง
อุ้งอิงอยู่วงหนึ่งครับพ่อโจสิไปวงสองเมื่อไหร่บุ
สิว่าได้ปาดเครื่อง
วันละเพียเจ้า
สิว่าได้ปาดเครื่องไปตีองค์หญิงมัน
ศิลปินไม่ขึ้นมาหลาย
โอ้เพิ่นเลยเห็นเรื่องงานกระไหลน้ำเพิ่นก็เลยตีตอนรับเจ้าภาพ
แม่ จริง
โอ้ยเมื่อนี้ข่อยก็ว่าสิมาจ้างเพื่อนดิ
เอ๊ะอย่าจ้างนี่ดิ
อยากจ้างอยู่
เสี่ยววงเสี่ยววงหนึ่งหรือวงสอง
แต่มาเห็นคนจ้างแล้วสาวน้อยอยู่หลังเวทีก็เลยเซ็นสัญญาเปิดตึ๊บป้าดินอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้าเสี่ยวมือแล้วกันก็เพิ่นดิ
เสี่ยววงสอง
พี่ทางเหลือที่สองเอาบักละบักวงสองแล้วลูกมาบักบักรอเลยมาลูกมามาเปิดตัวให้เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งมา
เอาไหม เอาไหมขอเบิ้ง
นี่เพิ่งวงสองไฟมาที่นี่รับแต่ศิลปินวัยรุ่นครับ
เขาไม่รุ่นๆนะ
อ่า